กุศโลบายก็ เราก็ผลิตกันเองนั่นแหละ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร นะ แล้วกุศโลบายต้องใช้ของพระพุทธเจ้า นะอุบายที่แยบคายอย่างใดก็ตามเนี่ยต้องเป็นอุบายของพระเจ้าเท่านั้น นะ ธรรมะสอนกับเด็กพระเจ้าก็มี ก็อยู่ที่เราเนี่ยมุ่งเน้นเรื่องอะไร นะ มุ่งสอนใครตรงนั้นเป็นหลัก เราจะให้ความรู้อะไร ใช่ไหม ให้ความรู้อันนี้บอกคนโน้นไม่ได้มันก็ธรรมดา พระเจ้าแสดงธรรมเก็บได้หมดทุกคนไหมก็ไม่หมด ใช่ไหม พวกบรรลุก็มีพวกอนาคาพวกสกทาพวกโสดาบันพวก แค่ได้สดับ มีหมดเลย มันธรรมดา นะ อย่างนี้พระพุทธเจ้าแสดงธรรม พวกยักษ์ที่ไม่สนใจก็บอกได้ ทำไม ตรงนั้นแสดงธรรมสูงไปมั้งยักษ์พวกนั้นไม่เห็นสนใจเลย ก็ไม่ได้ นะ มันจะกลายเป็นปริพาชกที่มามองพระเจ้าว่า พระเจ้าเทศนาเก่งเนี่ย คนหลุดพ้นทั้งโลกไหม หรือครึ่งโลกหรือ1 ใน 3ของโลกไอ้คนไม่หลุดพ้นมันก็ต้องมีธรรมดา และพวกนี้คือดินมหาปฐพี ซึ่งต้องดูหลักการตั้งแต่แรกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านตัดสินใจแสดงธรรมเพื่อ โปรดสัตว์ผู้มีอินทรีย์นะ ผู้มีอินทรีย์ที่แก่กล้าแล้วที่เหมาะสมเนี่ย จะรู้ทำได้ท่านเทศโปรดตรงนี้ และการอนุเคราะห์พวกเนี้ย พวกที่ต่ำกว่านั้นเนี่ยก็จะได้พลอยได้ประโยชน์ไปด้วย อย่างนี้ต่างหากนะ พวกนี้จะเสียโอกาส ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรม อย่างนี้ ตอนที่พระเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้เนี่ย และท่านได้วิชาสามเนี่ย วิชาแรกของท่านเนี่ยปุเพนิวาสานุสติญาณเนี่ย พระองค์จัดว่าเป็นความชำแรกออกครั้งที่หนึ่ง เหมือน ลูกไก่เจาะกระเปาะฟองไข่ออก เตาะแรกออกมาเนี่ยปุเพนิวาสานุสติญาณเห็นละโอ้โห โลกนี้ ไพศาลมากนะ มหาศาลเลยไม่มีประมาณ ความชำแรกออกครั้งที่หนึ่งของเรานี้ ได้เป็นเหมือนการทำลาย ออกจากกระเปาะฟองแห่งลูกไก่ฉะนั้น พอได้จุตูปปาตญาณเนี่ย ได้จุตูปปาตญาณพระองค์ตรัสว่าเป็นการชำแรกออกครั้งที่สอง เห็นหมู่สัตว์กำลังจุติอุบัติเลวปราณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยาก พออาสวัคยญาณเนี่ย นะเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลส นะ ได้อาสวัคยญาณรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้ความดับทุกข์ นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์พระองค์บอกว่า นี้เป็นความชำแรกออกครั้งที่สามนะของเรา ได้เป็นเหมือนการทำลายออกจากกระเปาะฟองไข่แห่งลูกไก่ฉะนั้น เวรัญชพราหมณ์เขาถามพระพุทธเจ้าว่า อันการที่สมณโคดมไม่ไหว้ไม่ลุกลับพวกพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัยมาโดยลำดับหรือไม่เชื้อเชิญด้วยอาสนะนี้นั้นไม่สมควรเลย เหตุที่มาของเรื่องลูกไก่ พระเจ้าตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ในโลกทั้งเทวโลก มารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทพเทวดาและมนุษย์ เราไม่เล็งเห็นบุคคลใดที่เราควรไหว้ พระเจ้ามองไม่เห็นเลย อ้าวแล้วใครจะประเสริฐกว่าพระเจ้าล่ะ ก็คุณยังอยู่ในห้วงของอวิชชายังออกจากระบบนี้ไม่ได้จริงไหม เราไม่เล็งเห็นบุคคลที่เราควรไหว้ควรลุกลับ หรือควรเชื้อเชิญด้วยอาสนะเพราะว่าตถาคตพึงไหว้ พึงลุกลับหรือพึงเชื้อเชิญบุคคลใดด้วยอาสนะแม้ศีรษะของบุคคลนั้นก็จะพึงขาดตกไป พราหมณ์ก็เลยบอกว่า ท่านพระโคดมมีปกติไม่ใยดี พระองค์บอกว่ามีอยู่จริงๆพราหมณ์ เหตุที่เขากล่าวหาเราว่าพระสมณโคดม มีปกติไม่ใยดีดังนี้ชื่อว่ากล่าวถูก เพราะความไม่ใยดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เหล่านั้น ตถาคตละได้แล้วตัดขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนทำให้ไม่มีในภายหลังไม่ให้เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา นี้แลเหตุที่เขากล่าวหาเราว่า พระสมณะโคดมมีปกติไม่ใยดีดังนี้ ชื่อว่ากล่าวถูก แต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว พระเจ้าก็ติงไว้อีกอันนี้ไม่ใช่เหตุผลที่คุณถามเมื่อกี้นะทีแรกนะ จะเบี่ยงประเด็นออกไปไง พราหมณ์จะเบี่ยงประเด็น พราหมณ์ก็เบี่ยงอีก ท่านสมณะโคดมไม่มีสมบัติ พระเจ้าก็บอกมีอยู่จริงๆพราหมณ์ เหตุที่เขากล่าวหาเรา ว่าพระสมณะโคดมไม่มีสมบัติ ดังนี้ชื่อว่ากล่าวถูกเพราะสมบัติคือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะเหล่านั้นตถาคตละได้แล้วตัดรากขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ไม่ให้มีไม่ให้เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา เหตุที่เขากล่าวหาเราว่าพระสมณะโคดมไม่มีสมบัติดังนี้ชื่อว่ากล่าวถูก แต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว ย้ำอีกนะ ปิดท้ายย้ำทุกครั้ง พราหมณ์ก็เบี่ยงไปเรื่อยเบี่ยงไปนะแต่ก็ได้ เราก็ได้ ความรู้ขึ้นมาว่า ถ้า ถูกเขาว่าท่านเป็นคนไม่มีสมบัติถูกแล้ว สมบัติคือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเราไม่เอาเราทิ้งหมดแล้ว นะ เป็นคนไม่ใยดีก็คือไม่ใยดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นะ มีคนกล่าวหาพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่ไม่ทำ ท่านก็บอกว่ามีอยู่จริงพราหมณ์เหตุที่เขากล่าวหาเรา พระองค์ไม่ทำอะไร เอาเดาซิไม่ทำอะไร พระองค์บอกพระองค์ไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนั่นแหละคือสิ่งที่องค์ไม่ทำ บอกถูกแล้วนะ เขาบอกว่าท่านสมณะโคดม ตรงนี้พระเจ้าตอบแล้วก็ปิดท้ายนะแต่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว เตือนอีก นะ เขาบอกอีกท่านสมณะโคดมกล่าวความขาดสูญ พระเจ้าก็บอกจริงเราเป็นคนกล่าวความขาดสูญ คือเรากล่าวความขาดสูญแห่งราคะโทสะโมหะ นะ เห็นนะ ว่าพระเจ้าอีกเขากล่าวว่าท่านสมณะโคดมเป็นคนช่างรังเกียจ พระเจ้าบอกจริงนะ เราเป็นคนช่างรังเกียจเนี่ยคือเรารังเกียจกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต โยมรังเกียจไหมล่ะ รังเกียจใช่ไหมเหมือนกัน เขากล่าวหาว่าพระสมณะโคดมเป็นคนช่างกำจัด พระเจ้าก็บอกจริง เราแสดงธรรมะเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะ <coughs> เขาบอกว่าท่านสมณโคดมเป็นคนช่างเผาผลาญ จริงอีก นะโยมก็เริ่มจับทางได้แล้ว นะโยมเริ่มจับทางได้แล้ว พระเจ้าก็จะหยิบอันเนี้ยมา แก้ต่างจัดการกิเลสหมดใช่ไหม ว่าเราช่างเผาผลาญเนี่ยคือเผากายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนะ เผาผลาญสิ่งที่เป็นบาปอกุศล เขากล่าวว่าท่านสมณโคดมไม่ผุดเกิด ท่านก็บอกจริง นะ ชื่อว่ากล่าวถูกเพราะการนอนในครรภ์ต่อไปการเกิดในภพใหม่ อันผู้ใดละได้แล้วตัดรากขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนทำให้ไม่มีในภายหลังไม่มี ให้เกิดอีกต่อไป เป็นธรรมดาเรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ผุดเกิด ดังนั้น ถ้าเขาว่าเราไม่ผุดไม่เกิด สาธุเลยนะ นั่นแหละถูกแล้วนะ เราประพฤติอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการไม่ผุดไม่เกิดนี่แหละนะ แต่ดูคำนี้นี่เหมือนเป็นเหมือนคำว่าเนาะ เป็น มันเลยกลายเป็นคำว่าของปุถุชนเพราะปุถุชนอยากเกิดไง อยากเกิด ก็เลยเองก็ไม่ได้ผุดได้เกิดหรอก แล้วก็ดี <laughs> นั่นแหละถูกแล้ว พอมาถึงตรงนี้พระเจ้าก็บอกอีกแต่นี่ไม่ใช่เหตุที่ท่านมุ่งกล่าว ตอนแรกถามเรื่องอะไรถามเรื่อง พระเจ้าไม่ไหว้ใครพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่มันถูกไหมล่ะ นะพระเจ้าแล้วใครสมควรให้ท่านไหว้ล่ะ นี่ไหมท่านมองไม่เห็นใครเลย พระองค์ก็เลยว่า ก็เลยสอนพราหมณ์บอกว่าเปรียบเหมือนฟองไก่8ฟอง10ฟอง12ฟอง อันแม่ไก่กกดีแล้วอบดีแล้วฟักดีแล้วบรรดาลูกไก่เหล่านั้น ลูกไก่ตัวใดทำลายกระเปาะฟองด้วยปลายเล็บเท้าหรือจะงอยปากออกมาได้โดยสวัสดี ก่อนกว่าเขาลูกไก่ตัวนั้นควรเรียกว่ากระไลจะเรียกว่าพี่หรือน้อง ก็ถามพราหมณ์ พราหมณ์ก็บอกว่าควรเรียกพี่เพราะมันแก่กว่าเขา เราก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละพราหมณ์ เมื่อประชาชนผู้ตกอยู่ในอวิชชาเกิดในฟองอันกระเปาะฟองห่อหุ้มไว้ ผู้เดียวเท่านั้นในโลกได้ทำลายกระเปาะฟองคืออวิชชาแล้ว ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมเรานั้นเป็นผู้เจริญที่สุดประเสริฐที่สุดของโลก เพราะความเพียรของเราที่ปรารภแล้วแลไม่ย่อหย่อนสติดำรงมั่นไม่ฟั่นเฟือน กายสงบไม่กระสับกระส่ายมีจิตตั้งมั่นมีอารมณ์เป็นหนึ่ง พราหมณ์เถียงไม่ออกเลย มีใครได้คุณสมบัติอย่างท่านมั่งล่ะใช่ไหม แค่เราจะนั่งรู้ลมหายใจให้อยู่สัก5 นาทียังแย่เลยใช่ไหม ท่านสามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องเนี่ยนะ แล้วท่านก็อธิบายความสามารถของท่านว่าเรานั้นแลสงัดแล้วจากกามและอกุศลธรรม ได้บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เรานั้นได้บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เรานั้นได้บรรลุตติยฌานจตุตฌานได้บรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณได้บรรลุจุตูปปาตญาณ พอถึงฌานที่สี่จากนั้นเนี่ย ขึ้นปุเพนิวาสานุสติญาณ นะก็คือฌานที่สี่จตุตฌานเนี่ยเป็นสมาธิที่มีความพร้อม เพียงพอต่อการแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือน นายช่างทองที่ เผาทองพอดีประพรมน้ำพอดีแล้วก็ทองนั้นเป็นเนื้อนิ่มควรแก่การงาน ก็สามารถนำเอาไปทำเป็นทองรูปพรรณได้ นะ ดังนั้นพอถึงจตุตฌานปุ๊บเนี่ย พระองค์ก็ เข้ามาถึงปุเพนิวาสานุสติญาณเลย ในปุเพนิวาสานุสติญาณพระองค์ก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นความชำแรกออกครั้งที่หนึ่ง ของเราได้เป็นเหมือนการทำลายออกจากกระเปาะฟองไข่ นะแห่งลูกไก่ฉะนั้น นั้นพระองค์เล่าตรงนี้พระองค์ก็ต้องเชื่อมกลับไป ในสิ่งที่พราหมณ์ถามและท่านก็อุปมา เรื่อง ไข่ไก่แม่ไก่ใช่ไหมเนี่ย จากนั้นพระองค์ก็ได้จุตูปปาตญาณพระองค์ก็บอกนี้เป็นการชำแรกออกครั้งที่สองนะ ปุเพนิวาสานั้นครั้งที่หนึ่งอันนี้จุตูปปาตญาณครั้งที่สอง และพออาสวัคยญาณพระองค์ก็บอกนี้เป็นความชำแรกออกครั้งที่สามของเรา พอพระเจ้าแสดงถึงตรงนี้พราหมณ์ขอ ประกาศตนเป็นอุบาสกเลย สมัยนั้นเมืองเวรัญชามีอาหารน้อย ประชาชนเลี้ยงชีพฝืดเคือง มีกระดูกคนตายขาวเกลื่อน ต้องมีสลากซื้ออาหาร ภิกขุสงฆ์จะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการถือบาตรแสวงหาก็ทำไม่ได้ง่าย ครั้งนั้นพวกพ่อค้าม้าชาวอุตราปถะมีม้าประมาณ500ตัว ได้เข้าพักแรมตลอดฤดูฝนในเมืองเวรัญชา พวกเขาได้ตกแต่งข้าวแดงสำหรับภิกขุรูปละแล่งไว้ที่คอกม้า เวลาเช้าภิกขุทั้งหลายคลองอันตรวาสกแล้วถือบาตรจีวรเข้าไปบิณฑบาตในเมืองเวรัญชา แต่ไม่ได้บิณฑบาตจึงเที่ยวไปบิณฑบาตที่คอกม้า รับข้าวแดงรูปละแล่งนำไปสู่อารามแล้วลงครกโขลกฉัน ส่วนท่านพระอานนท์บดข้าวแดง แล่งหนึ่งที่ศิลาแล้วน้อมเข้าไปถวายแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคเสวยพระกยาหารที่บดถวายนั้นอยู่ ได้ทรงสดับเสียงครกแล้ว พระเจ้าก็ ลำบากเหมือนกันนะ ตถาคตทั้งหลายทรงทราบอยู่ย่อมตรัสถามก็มี ทราบอยู่ไม่ตรัสถามก็มี ทราบการ ทราบกาละ นะทราบการหรือเวลาอันควรนะแล้วตรัสถามก็มี ทราบการแล้วไม่ตรัสถามก็มี นะ ย่อมตรัสถามสิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ตรัสถามสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ดังนั้นคำถามอะไรที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์พระเจ้าจะ ไม่ถาม ไม่มีประโยชน์นะ ทรงกำจัดด้วยข้อปฏิบัติ พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงสอบถามภิกขุด้วยอาการสองอย่างคือแสดงธรรมอย่างหนึ่ง แล้วก็บัญญัติสิกขาบทอีกอย่างหนึ่ง นะ พระศาสดาก็เลย ถามพระอานนท์ว่าอานนท์นั่นเสียงครกหรือหนอ พระอานนท์ก็กราบทูลให้ทรงทราบว่า นั่นเสียงครก พระเจ้าบอกว่าดีละดีละอานนท์พวกเธอเป็นสัพบุรุษชนะวิเศษแล้ว พวกเพื่อนพรหมจารีชั้นหลังจักดูหมิ่นข้าวสาลีและข้าวสุกอันระคนด้วยเนื้อ พระโมคคัลลานะก็เลยเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคบอกว่าบัดนี้ในเมืองเวรัญชาเนี่ยมีอาหารน้อย ประชาชนเลี้ยงชีพฝืดเคืองมีคนตายเกลื่อนไปหมดเนี่ย พระโมคคัลลานะแนะนำพระพุทธเจ้าบอกว่า พื้นเบื้องล่างแห่งแผ่นดินใหญ่ผืนนี้ สมบูรณ์ มีรสอันโอชา เหมือนน้ำผึ้งหวีที่ไม่มีตัวอ่อนฉะนั้น ขอประทานพระวโรกาสข้าพระพุทธเจ้าจะพึงพลิกแผ่นดิน ให้ภิกขุทั้งหลายจักได้ฉันง้วนดินพระเจ้าข้า พระโมคคัลลานะจะพลิกแผ่นดิน เพื่อให้ ภิกขุได้ฉันง้วนดิน พระเจ้าถามว่าโมคคัลลานะ ก็สัตว์ผู้อาศัยบนแผ่นดินเล่าเธอจะทำอย่างไรแก่สัตว์เหล่านั้น ถ้าเธอทำอย่างนี้แล้วเนี่ย นี่ก็ใส่แผ่นดินมันร่วงกันข้างล่างหมดจะทำยังไงเนี่ยนะ พระโมคคัลลานะบอกว่าข้าพระเจ้าจักเนรมิตฝ่ามือข้างหนึ่งให้เป็นดุจแผ่นดินใหญ่ ยังสัตว์ผู้อาศัยแผ่นดินเหล่านั้น ให้ไปอยู่ในฝ่ามือนั้น นะจักพลิกแผ่นดินด้วยมืออีกข้างหนึ่งพระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าเห็นด้วยไหม ไม่เห็นด้วย นะ อย่าเลยโมคคัลลานะการพลิกแผ่นดินเธออย่าพอใจเลย สัตว์ทั้งหลายจะพึงได้รับผลตรงกันข้าม เห็นไหมขนาดท่านเลิศทางฤทธิ์นะ ก็ เรียกว่าอภิญญาก็ทัดเทียมกันแหละแต่ก็ไม่รู้อีกแก๊กหนึ่ง พระเจ้าบอกว่าไม่ สัตว์ได้ผลตรงข้ามกับที่เธอคิดแน่นอน เห็นนะ เนี่ยคือพระเจ้าคือมาตรฐานจริงๆพระเจ้าคือมาตรฐาน นะ เพราะนั้น แม้เป็นอรหันต์เป็นอัครสาวกก็ยังแฝงอนิจจัง นะ ไม่ใช่ว่าความเห็นนั้นจะตรงกับพระเจ้าเป๊ะหมด พระโมคคัลลานะเสนอต่อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอภิกขุสงฆ์ทั้งหมดพึงไปบิณฑบาตในอุตรกุลุทวีป พระเจ้าก็บอกว่าแล้วภิกขุไม่มีฤทธิ์เล่าเธอจะทำอย่างไรแก่ภิกขุนั้น เห็นไหม อริยบุคคลที่ไม่มีฤทธิ์ก็เยอะ เขาหลุดพ้นแต่เขาไม่มีฤทธิ์ไม่มีอภิญญาจะทำยังไง พระเจ้าบอกว่าข้าพระเจ้าจักทำให้ภิกขุทั้งหมดไปได้ จะพาไปหมดนะ เนี่ย มั่นใจ พระเจ้าบอกว่าอย่าเลยโมคคัลลานะการที่ภิกขุสงฆ์ทั้งหมดไปบิณฑบาตถึงอุตรกุลุทวีปเนี่ย เธออย่าพอใจเลย ไม่ให้อีก แสดงว่าต้องไม่ได้ผลดีแน่นอน นะ นั้นเราก็เห็นว่า พระญาณของผู้เจ้ากับสาวกเนี่ย นะ จะ ยังมีมุมที่ต่างกัน นะ สาวกเนี่ยไม่เท่าพระพุทธเจ้านะ พระสารีบุตรเนี่ย ไปอยู่ในที่สงัดหลีกเล้นเกิดความวิตกขึ้นว่า ศาสนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระองค์ใดดำรงอยู่นานพระองค์ใดดำรงอยู่ไม่นาน นะจากนั้นก็เลยเข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระเจ้าบอกว่าสารีบุตร ในศาสนาของพระผู้มีพระภาคพระนามวิปัสสีพระนามสิกขีพระนามเวสสภู พระเจ้าพระนามวิปัสสีคือ91กัปที่แล้วถูกต้องไหม พระเจ้าสิกขีกับพระเจ้าเวสสภูเนี่ยคือ31กัป คือกัปที่31ที่ สองพระองค์เนี่ยมาเกิดใน กัปนี้ นะ มาเกิดในกัปเดียวกัน นะ พระองค์ก็บอกสามพระองค์เนี่ยดำรงอยู่ไม่นาน นะ ของพระผู้มีพระภาคพระนามกักกุสันทะพระนามโกนาคมนะ พระนามกัสสปะดำรงอยู่นาน นะ สามองค์หลังนี่ดำรงอยู่นาน สามองค์หลังนี่อยู่ในภัททกัปนี้ นะแล้วพระองค์ก็เป็นสี่ นะ พระสารีบุตรบอกอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยให้พระศาสนาของพระผู้มีพระภาค พระนามสิกขีพระนามเวสสภูดำรงไม่ดำรงอยู่นาน พระเจ้าบอกสารีบุตรนะ พระผู้มีพระภาคพระนามวิปัสสีพระนามสิกขีพระนามเวสสภูทรงท้อพระทัยเพื่อจะทรงแสดงธรรมโดยละเอียดแก่สาวกทั้งหลาย นะ สิกขาบทมิได้ทรงบัญญัติปาติโมกข์มิได้ทรงแสดงแก่สาวก เพราะอันตรธานแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้น และเพราะอันตรธานแห่งสาวกผู้ตรัสรู้ตามพระเจ้าเหล่านั้น สองรุ่นนะ เพราะอันตรธานของพระเจ้าและเพราะอันตรธานของเหล่าสาวก นะ สาวกชั้นหลังที่ต่างชื่อกันต่างโคตรกันต่างชาติกันออกบวชจากตระกูลต่างกัน จึงยังพระศาสนานั้นให้อันตรธานโดยฉับพลัน ไม่มีวินัย นะไม่มีวัตละข้อวัดปฏิบัติ นะหนึ่งชั่วคน ศาสนาอันตรธานพอเจเนเรชันที่3หมดเลย จบต่างคนต่างอ้าวบวชยังไงอ่ะจะบวช บาตรจีวรจะหายังไงอะไรจะยังไงข้อวัดปฏิบัติจะทำยังไง อุปัชฌาย์มีไหมไม่มีลูกศิษย์ ต่ออาจารย์ทำยังไงไม่มีเลย ไม่บัญญัติอะไรไว้ เพราะตอนนั้นนอกจาก ไม่น้อมพระทัยไปเพื่อการบัญญัติแล้วเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยไม่มีอกุศลนะทุกคนศีลธรรมสูงสุดนะ เป็นอยู่ในช่วงที่ศีลธรรมเจริญถึงขีดสุดเนี่ย นะ ก็เหมือนกับ ที่พระเจ้าจะบอกต่อแล้วพระสารีบุตรพอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ก็ทูลอาราธนาให้พระเจ้าเนี่ย ทรงบัญญัติ พระวินัยขึ้นมาซึ่งพระเจ้าบอกเลยว่าภิกขุ500ที่อยู่เนี่ย ก็แย่สุดเป็นโสดาบัน ยังไม่มีอะไรจะบัญญัติเห็นไหม พระเจ้าก็ไม่บัญญัติรอจนกว่าเหตุมันจะเกิด เหตุเกิดเพราะอะไรศาสนา ตั้งมานาน นะ เนี่ยพระเจ้าก็จะบอก เหตุปัจจัยนะ เหตุปัจจัยในการที่ศาสนาเนี่ย <coughs> ก็คือ ที่จะทรงบัญญัติ พระวินัยเนี่ยก็คือสงฆ์ นะ หมู่ใหญ่เนี่ย บวชมานานคือตั้งอยู่นาน นะ แล้วก็แพร่หลายไปทั่วแล้วก็เจริญด้วยลาภ ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมจะเกิดขึ้น นะ ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมจะเกิดขึ้น ความนานด้วย ความนาน และความที่แผ่ไพศาลไป ยิ่งแผ่ไปมากก็กระทบกับคนสัตว์จำนวนมากขึ้น และสัตว์ส่วนใหญ่เป็นดินมหาปฐพีคือปุถุชน อกุศลทั้งนั้นไปกระทบกับอกุศลทั้งนั้น นะ ก็เหมือนเรามา ตั้งวัดที่นี่ครั้งแรกมาอยู่ เขาก็นั่งกินเหล้ากันในวัดหมดเลย ชาวบ้าน เขาก็ไม่ได้สนใจ กว่าเราจะปรับกว่าจะทำความเข้าใจ ค่อยๆพูดเนี่ยนะ เวลาเราไปที่ไหนต่อที่ไหนเนี่ยเราจะเจอ วัฒนธรรมของ ท้องถิ่นเขา นะ วัฒนธรรมของผู้เจ้าก็แบบหนึ่ง กว่าจะไปปรับให้เข้ากันน่ะ ใช่ไหม เนี่ย ไม่ง่าย เราจะเดินบิณฑบาตเขาบอกไม่มีใครใส่อาจารย์หรอก ที่นี่เขาถือแต่ รถเข็นกับบินโต บอกไม่เป็นไร ก็เราก็อย่างเงี้ยแหละไปใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร มีอดบ้างไหมมันยังไม่เคยนะ ต้องมีสักบ้านมีเมตตาเราอะ <laughs> ใช่ไหม นะ อาจจะน้อยบ้างมากบ้างน้อยบ้างแต่ก็พอได้ฉันสามรูปเนี่ยยังไม่เคยอดเลย นะ อาจจะพอดีพอดี <laughs> มีท้องอันพร่อง <laughs> ได้ฝึกบ่อย <laughs> ก็โอเคอ่ะถือว่าโอเค นะ ภิกขุ500รูปนี้ภิกขุที่ทรงคุณธรรมอย่างต่ำก็เป็นโสดาบัน ไม่มีอะไรจะบัญญัติตอนนี้ รอให้เหตุเสื่อมเกิดก่อน นะ เนี่ยนะเป็นอย่างนี้ เวลาย้อนกลับมาอ่านพระสูตรเก่าๆเนี่ยได้แง่มุมอะไรเยอะๆหลายๆอย่างเหมือนกัน นะติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ